ขอให้เป็นภาพสุดท้ายได้ไหมสำหรับผู้เสียสละทุกสมรภูมิ หรือทุกสิ่งแวดล้อมที่มีภัยที่เรามองไม่เห็น ถ้าเราเข้าใจวิธีการทำงานของเขา เข้าใจจิตใจของเขา และเข้าใจความรู้สึกของเขาที่แท้จริง เราควรที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา มอบกำลังใจที่ดีที่สุด มอบสิ่งที่เขาต้องการให้กับเขา เพื่อที่จะให้เขามีพลังไปต่อสู้กับสิ่งที่มันมองไม่เห็น แทนที่พวกเราจะไปเผชิญกับมัน ตอนนี้เราไม่รู้หรอกครับว่าอะไรอยู่รอบข้างเราบ้าง อะไรกำลังทำร้ายเรา แต่เรารู้ครับว่าตอนนี้คนไทยกำลังทำร้ายคนไทยกันเอง เราลองเปลี่ยนได้ไหมครับ จากการทำร้ายกัน มาร่วมแรงร่วมใจสนับสนุน และสู้ฟันฝ่าไปด้วยกัน เพื่อที่จะก้าวข้ามวิกฤตปัญหาเหล่านี้ไปด้วยกัน หยุดทำร้ายประเทศไทย หยุดทำร้ายจิตใจ และหยุดทำลายกำลังใจที่ดีต่อกัน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ
ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี